พุทโธคำเดียวกระเทือนทั่วแดนโลกธาตุพระพุทธเจ้ามีมากขนาดไหน ธัมโมที่ครอบโลกธาตุอยู่นี้มีมากขนาดไหนสังโฆที่เป็นสรณะของพวกเรานี้ ท่านเป็นพระสงฆ์มากี่ยุคกี่สมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ตรัสรู้ขึ้นมามีสาวกติดแนบมาด้วยตลอดถึงปัจจุบันนี้มีมากขนาดไหนสาวกเหล่านี้เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอได้เข้าถึงใจเราเมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี มีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถต่อธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้า อยู่ทุกฝีก้าวของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พอระลึกคำไหนขึ้นเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันเลิศเหมือนกันหมดนี่ขอให้พากันรักกันสงวนให้มากนะในจิตใจ